แม้เพิ่งเปิดตัวสินค้าน้องใหม่ JOJI Sunscreen เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่กระแสตอบรับดีเกินคาด นั่นเป็นเพราะได้พรีเซนเตอร์สุดฮอต เก้า นพเก้า มาการันตีสินค้าและคุณภาพ งานนี้ทางผู้บริหารคุณจิ๊บ จิราพร ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท โทฟู สกินแคร์ จำกัด ตอกย้ำความแรงต้อนรับซัมเมอร์ ด้วยการเปิดตัว 2 พรีเซนเตอร์ เก้า นพเก้า-พีพี บุญปรีดี แบรนด์ JOJI Sunscreen และ Lemonme ในงาน JOJI Sunscreen x Lemonme Fun Activity To Try มั่นใจทุก Activity สนุกเต็มที่ทุกกิจกรรม โดยมีดีเจอ๋องรับหน้าที่พิธีกร ณ ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิต
พูดถึงวันนี้เลยค่ะพี่จิ๊บวันนี้แบบเรียกว่าเปิดตัวเนาะพ
ใช่ค่ะ
รีเซนเตอร์ใหม่คู่นี้เป็นไงบ้างครับสำหรับงานวันนี้เนาะ
ก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่แบบดังที่สุดในตอนนี้นะคะ แล้วก็ คือเป็นกระแสดีมากๆ ตั้งแต่ที่เรา launch ข่าวไปว่าเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ก็แฟนคลับติดต่อกันมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะถือได้ว่าเป็นงานที่ mix and match กันลงตัวเนาะน้องเก้ามารับเป็นพรีเซนเตอร์ เกี่ยวกับครีมกันแดดของเราเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าตอบโจทย์ เพราะว่ามีหลายไลฟ์สไตล์แล้วก็จริงๆแล้ว ผลิตภัณฑ์เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อเดือนกุมภานะคะ ก็มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าน้องเก้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยผลักดันให้สินค้าเป็นที่รู้จักไวขึ้น ส่วนน้องพีพีก็ จริงๆเราอยู่กันมาครบปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกคนให้ความตอบรับที่ดี แล้วก็ การสไตล์การแต่งหน้าของน้องพีพีเนี่ยทุกคนก็แบบเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าน่ารักสดใส ซึ่งเข้ากับคอนเซ็ปต์แบรนด์ของเรา แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบน้องทั้งคู่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้ทำให้แบบ ทุกคนสนใจนะคะ ทั้งตัวผลิตภัณฑ์ด้วย แล้วก็ให้การตอบรับพรีเซนเตอร์ของเราเป็นอย่างดี
มันเป็นไปคลิกยังไงครับทำไมแบบอุ๊ย ต้องเป็นสองคนนี้ทำไมเก้าต้องเป็นตัวแทนนี้ทำไมพีพีต้องเป็นตัวแทนนี้
ค่ะ คือจริงๆเราสอยพีพีมาได้ก่อน <laughs> ว่าตอนนั้น คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นสีที่แบบค่อนข้างจะเด่นชัดในเรื่องของความสดใส แล้วก็น้องพีพี character เขาก็ค่อนข้างชัดเจนในส่วนนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ พอปีนี้เป็นจริงๆกันแดดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เมกะโปรเจกต์ของปีนะคะ แล้วก็ได้เราก็มองว่าน้องเก้าเนี่ยเขาเป็นสายสปอร์ตเนาะชอบเล่นกีฬา แล้วก็ของเราเนี่ยมี4สูตร เป็นสูตรที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงหน้าด้วยกันแดดได้ด้วยโดยเฉพาะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการสายกีฬา รักสุขภาพ แล้วก็รักธรรมชาติด้วยสินค้าของเราเนี่ยสามารถใช้เขาเรียกว่าเป็นมิตรต่อปะการัง คนที่แบบว่าจะไปเล่นน้ำไปลุยๆสายลุยก็คือได้ตอบโจทย์หมดเลยทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอพีพีก่อนเนาะพีพีเขาเรียกว่าอยู่กันมา1
ค่ะ
ปี เป็นไงสำหรับในตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยกับผลิตภัณฑ์นี้เออ
ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนแบรนด์เครื่องสำอางน้องใหม่ที่พี่รู้สึกว่าพอพัฒนามาหรือว่าได้มาเริ่มใช้อะค่ะ คือเป็นเครื่องสำอางที่สีสันพาสเทลสดใสน่ารักมาก คือเราสามารถแต่งไปได้ทุกที่จริง ๆ คือจริง ๆ ได้ทุกวัยเลยค่ะ ตั้งแต่น้องๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงวัยทำงานแล้วก็พกพาง่าย แล้วก็ใช้ง่ายมากๆสีสันสดใสพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ into it มาก
ก็คือเจนเรามันเหมาะเลยเนาะสำหรับ
ๆ เหมาะเลยจริง ๆ ได้ทุก gen ค่ะ เพราะว่ามีหลายสีมากแล้วก็แบบมีแบบทุกหมวดจริง
อ่า
ๆ คือเดินเข้ามาเนี่ยคือจบเลยที่เลมอนมีค่ะ ความสวย
เออก็เลยส่งต่อมาถึงหนุ่มหล่อของเรา
ใช่ค่ะ
พี่ก้าวเป็นไง
ขอบคุณมากฮะ
มาในเขาเรียกว่าโปรเจกต์เขาเรียกว่ารับแดดเลยกันแดดของเราเออ
รับแดดเลยฮะตอนแรกที่ว่าเริ่มต้นด้วยแบบว่ากันแดดสายสปอร์ตก่อนแต่พอว่าไลฟ์สไตล์หลาย ๆ อย่าง มันก็แบบว่าตอบโจทย์ในตัวผมด้วยก็เลยแบบว่าค่อย ๆ ขยายไป ไม่ว่าจะเป็น product ที่สามารถ tone up ผิวที่ลงแบบว่าก่อนแต่งหน้าได้ หรือว่าเป็นเนื้อ aqua อะไรที่แบบว่าซึมซาบบางเบาผิวที่สามารถใช้ได้แบบ everyday อะไรแบบนี้มันก็ทำให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของทาง JOJI Sunscreen เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันพัฒนามาสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเลยที่สามารถใช้ใน everyday ได้ครับผม
ก็คือเดี๋ยวจะเข้าเทศกาลแล้วเนาะก็แบบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช้ได้เลยไหมของเรา
ใช้ได้เลยครับ
เออ
หนึ่งคนบางทีใช้ได้
เลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ได้เลยครับ
อ่า
หนึ่งคนบางทีใช้ได้มากกว่าหนึ่งสูตร
ก็คือสามารถลงพร้อมกันได้เลยจบเลย
ใช่ถูกค่ะ
ทีละสูตรก็ได้ครับ
เออก็ได้
แต่เราเลือกใช้ตาม
<laughs>
เออ
สถานการณ์ดีกว่า
เออ อยากแนะนำหน่อยไหมเออ
ก็มี Active Sport นะฮะก็ที่ผมชอบเลยก็คือเราสามารถลุยแดดได้ ทุกตัวของเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่า SPF 50บวก PA บวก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 นะครับ ซึ่งแบบว่าตอบโจทย์สำหรับแดดยุคนี้มากๆ แล้วก็จะเป็นเนื้อ tone up เนื้อ aqua แล้วก็เนื้อ face ที่แบบว่าลดอุณหภูมิผิว ช่วยให้ผิวแบบเย็นขึ้นหลังที่เราปลอบประโลมหน้าไป
ง่ายสะดวกสบาย
สะดวกสบายแน่นอนครับ
อยากจะพี่กิ๊ฟจะฝากอะไรไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการเปิดตัวแล้วมันก็ต้องมีคนแบบให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฝากได้เลยค่ะ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์โจจินะคะแล้วก็เลมอนมีด้วยเพราะว่าอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายๆครั้งก็คือเราก็เน้นคุณภาพค่ะมาก่อนทุกอย่างเสมอจนเราได้พรีเซนเตอร์เนาะที่มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราด้วยมาร่วมมือกันนะคะในการโปรโมทสินค้าของเราแล้วก็จะเรียกได้ว่าน้องพีพีก็คือสัญลักษณ์ของเลมอนมีเลย
ขอบคุณค่ะ
คือความสดใสคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา create ขึ้นมาแล้วก็น้องเก้าก็ตอบโจทย์จริงๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากที่ให้ความสนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องๆทั้งสองด้วยเป็นอย่างดีนะคะ
หาซื้อได้ที่ไหนครับเราติดตามได้ที่ไหนให้ฟัง
ถ้าซื้อ โอ้ยพี่พีรู้เลยถ้าซื้อที่ไพี่รู้
อ๋อ ย
เออพรีเซนเตอร์ตอบหน่อยอ่ะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะว่า EVEANDBOY ค่ะ ถ้าในกรุงเทพนะคะ
มีบิวเทียมมีบูธก็มีนะคะแล้วก็มีที่วัตสันออนไลน์เซเว่นอีเลฟเว่นมีขาย
<clears throat> ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ ประมาณ 700 ร้านค้านะคะ ที่เรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่
ช่องทางออนไลน์อย่างนี้ได้ไหมคะ
ช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ ทางโมเดิร์นเทรดที่เป็นห้างนะคะ ออนไลน์มีขายหมดเลยค่ะ
บอกได้เลยว่าถ้าเดินเข้าไปตามร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็จะเห็นหน้าของเราอยู่คู่ผลิตภัณฑ์
ใช่
อู้คู่เลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับหน้าของน้องพีพีแล้วก็หน้า อาจจะวางใกล้ๆกันก็ได้
อ่
อา
ครับผม
า
ใช่ค่ะ
โอเคไหมโอเคนะโอเคอ่ะเดี๋ยว
ใช่
insert นะคะมองตรงจ้า
ค่ะ